ที่ควบคุมงบ Follow Prize วิธีแรกค่ะ ตั้งค่าแบบส่วนลดเป็นบาทค่ะ งบประมาณที่สมมตินะคะว่ามีงบประมาณอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ ก็จะตั้งค่านะคะว่าประเภทส่วนลด สิบ บาทตรงนี้นะคะ โอเค ตั้งค่าไว้นะคะ สิบ บาทเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยอดขั้นต่ำสั่งซื้อนะคะว่าเมื่อลูกค้าสั่งซื้อเท่าไหร่กี่บาทนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย จะเป็น ห้าร้อย หรือ พันหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อย บาทได้หมดนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะที่จะจำกัดงบประมาณได้นะคะ ก็คือจำนวนโค้ดที่ใช้ค่ะ สองร้อย นะคะ อ่า ตัวนี้ค่ะก็เอา สิบ บาทนะคะ คูณด้วยจำนวนที่ใช้ได้คือ สองร้อย ก็จะเป็น สองพัน บาทค่ะ